หลังจากฝนตกทั้งคืนเมื่อคืน น้ำน่ะจะระบายไม่ทัน ก็เลยขัง ตรงนี้ก็คือหน้ากุฏิแม่ชี อันนี้คือแต่เช้า มาถ่ายให้ดูแต่เช้านี่ หน้าห้องน้ำ น้ำขังเต็ม มันระบายไม่ทัน ตกแรงตกหนักอยู่นะเมื่อคืน แต่เช้าตอนนี้ก็ตี 5 กว่า น้ำระบายไม่ทัน ตกแรงๆ พายุเข้าก็อย่างนี้แหละ ตกแรงนะ จะพามาดูทางนี้ ทางนี้น้ำ ท่อมันน้อย แต่มันก็พอได้อยู่ดอก คืนมันตกแรงตกหนักเลย แค่ขังต้นไม้ มาดูมันจะเป็นยังไงมั่ง มีไฟโยม ลอยมาล้นตรงนี้แหละ ท่อระบายน้ำไหล ไหลลงไปนู่นเลย ไหลน้ำ มองไปมีแต่น้ำนั่นแหละ ไหลบ่ทัน เดี๋ยวจะพาไปดูในห้วยกันว่าน้ำหลายบ่ ตอนนี้พามาดูน้ำห้วย น้ำเต็มห้วยแล้วเด้อ ตอนนี้น้ำไหลแรงอยู่ น้ำไหลแรงอยู่ ฝนฟ้าก็บ่มีทีท่าว่าจะหยุดดอก มืดครึ้มฟ้าเป็นน้ำเลย น้ำหลายไหม น้ำขึ้นหลาย คิดว่าทางใต้นี่ก็คงจะได้รับน้ำเต็มที่แหละวันนี้ น้ำขึ้นหลาย ฝนยังไม่หยุดตกเลย ท้องฟ้าชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำ ไหลแรง มีจอก มีแหน คิดว่าคงจะตกทั่วไปแหละ ฝนตกแรง ที่เห็นนี่ก็คือน้ำไหลออกมาจากวัด มาดูน้ำไหลลงห้วย ไหลลงห้วย ลงห้วย ลงคลอง ปลาขึ้น ปลาก็ขึ้นไปนี่แหละ <laughs> ในเดิ่นวัดนี่แหละ โอ้ น้ำขึ้นจะถึงนี่แหละ พามาดู โอ้ เรือครับ น้ำไหลลงมาคลอง ขึ้นหลายวันนี้ โอ้ นู่นเรือ อย่าขาดเด้อ ถ้าขาดก็สิลอยไปถึงไหนดูนี่ ไม่รู้ว่ามัดไว้ดีไหม พามาดูน้ำ โอ้ เกือบถึงสะพาน โอ้ น้ำหลายวันนี้ คิดว่าสายๆ จะหลาย โอ้ ฝนบ่หยุดง่ายหรอก ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดง่ายหรอก เรียกอะไร ฟ้าเป็นน้ำเลย จะได้รับอานิสงส์ทั่วกันแหละ <laughs> น้ำฝน พายุ พายุอะไร เตียนหมู่ เตียนหมู่นี่ที่เขาว่านะ หยุดง่ายดอกฝน แล้ว ว่าแต่จีท่วมเขาแหละไอ้ที่นี่ ตอนนั้นบ่มี ตอนนี้มันจีหลายโพดแหละน้ำที่นี่ มาให้อัปเดตดูว่าน้ำหลายบ่ มาให้ดู ก็ขอสาธุเจริญพรกับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของพระอาจารย์นะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร